เดี๋ยวนี้คือลัดมาจากบุญทลิกไปหาช่องเมฆเนาะ บ้านสวนป่าต่อไปเป็นบ้านหยังเนี่ย
เขามันทุ่งหนองใหญ่ครับ
ทุ่งหนองใหญ่ครับ
โอ้
ทุ่งหนองใหญ่เฮาจะไปเบิ่งหยังนี่
ไปเขื่อนครับ
เบิ่งเขื่อนบ่ เป็นเป็นริมเขื่อนสิรินธรเนาะ
แม่น
เขาไปเลือกบ่
อ่า เลิกเติบอยู่ครับบ่ปานใดหรอก
เอาดีๆ
ก็บอกบ่ถูก
เออไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งนำกัน
หม้องหาปูหาปลานี่นะ
หาปูหาปลาอยู่นี่
แม่นธรรมชาติบ้านเฮา
เอ้าไปตามทางดิ มันก็สิมีเสนอนแน่นะ เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเขื่อนกัน ที่เด็ดบ่
เด็ดดี บ่ปานใด
เด้อ นะเออ เลาะอีหลีมันต้องเลาะอีหลี บ่แม่นเลาะอีเหลนเนาะ
แม่ครับ
ขออนุญาตแซงนะครับพอครับ
เพื่อนก็ได้ นี่ ท้าทายข้างหน้ามันออกไปปึ๊บเห็นเขื่อนโลด
มาใกล้แล้วตัวนี้ เป้าหมายเฮา เริ่มเห็นลางๆแล้ว เขื่อนสิรินธร เขตบ้านหยังนี่
บ้านหนองใหญ่ครับบ้านทุ่งหนองใหญ่
ทุ่งหนองใหญ่ ปากชุ่มนี่ฝากไปพุ่นแม่นบ่
แม่น ขี่เรือไปก็ได้อ้อม
อ๋อออก
นี่ ไฮไลท์ไฮไลท์ นั่นเกาะสิพาไป
มองสิพาไปบ่
แม่นมื้อหน้าแม่นมื้อหน้ามาสิพาขี่เรือไป
เกาะน่ะบ่ อื ม
เกาะก่อน
มีเวลากว่านี้เนาะ กับทีมงานเลาะอีหลีเฮาต้องมาหลายคนกว่านี้
แม่น พาขี่ก่อน
มีพามา เบิ่งหนังตัวอย่างซื่อๆ
โอ้ โอ้
จารแจ้พาอ้ายไปมองบวกให้เด้อ อ้ายอ้ายอยากมองบวก
โอ้ย
สวัสดีครับนี่
นี่ครับ
มาฮอดหม้องแล้วนี่เขื่อนสิรินธร
มองนะครับ
เขตบ้านทงหนองใหญ่ จารแจ้พามามื้อนี้ทีมงานเลาะอีหลี จารแจ้คนบ้านสวนป่าเนาะ
ครับ
ตำบลหยังครับสวนป่า
ตำบลช่องเม็กครับ
ตำบลสองเมกออกจากอำเภอไปจักโลบ้าน
ประมาณสามสิบโลครับ
หัวแม่แต่โอ้แต่โอ้จากอำเภอสิรินธรเนาะ
แม่น
ออกจากช่องเมกเดี๋ยวจักโล
จากช่องเม็กประมาณสิบโลครับ
ประมาณสิบโลเนาะ
แม่น
ถ้าแม่นฮอด ฮอดช่องเมกแล้วก็คือเส้นเลี้ยวขวาไปทางที่ไปหาบุญทลิกเนาะ
แม่นครับ เส้นบุณฑริก
ผ่านบ้านหยังแหน่
อ่า ผ่านบ้านด่านเม่น นี่ครับ ผ่าน ผ่านด่านเม่นนะครับ
พระลานชัยฮอดแล้วบ่
บ่ บ่ครับบ่
ยังบ่ฮอดเนาะ
แม่นครับ
ก็สิฮอดสวนป่าก่อน
นี่ครับ หม้องมาตึกแหมา
นี่ครับ เออหาปูหาปลาไปเฮาไปไปไปเบิ่งปะไปเบิ่งหม้องที่ว่า
เฮ็ด แม่นครับ แต่ว่าน้ำมันขึ้น
ไปเบิ่งหม้องที่ว่า หาปลาได้นะ
นี่ครับ นี่ครับเขาก็มาหาอยู่
อืมเจ้ามาเนาะ เกิดมาก็เห็นเลยบ่เขื่อน
แม่นครับ
รู้บ่ว่า พื้นที่ เอ่อเขื่อนสิรินธรนี่ จักตำบลจักอำเภอ
โอ้ หลายนะครับ ครอบคลุมไปฮอดพู้น
สิรินธรพิบูลบุญทลิก
แม่นครับ
แต่ว่าตำบลนี่หลายแห่งเนาะหลายตำบลเนาะ
หลายหลายครับ น้ำมันขึ้น
ขึ้นบ่นี่
แม่น ธรรมดามันสิเป็น ผาแป้งลงไปนะแม่น
เป็นหาดบ่มีบ่
หาด เดี๋ยวพาไปหาดแสนตอครับ
หาดแสนต่อบ้านหยังครับ
อยู่ช่องเม็กเลยครับ บ้านโป่งดินดำ อันนี้คือใกล้บ้านนะครับ หม้องมาหากิน หม้องมา ใส่มอง ตึกแห หมู่พวกมา พามานี่นะครับ กับไปเกาะ
อืม
ขี่เรือไปเกาะ
ไปเกาะทั้งบุญเนาะ
แม่น เกาะดอนม่วงพู้นครับ เล่นน้ำเล่นหยังก็ได้ครับ
เล่นน้ำได้
แต่ช่วงนี้น้ำมันก็สูงแหน่
เลิกบ่นี่
เลิกนะครับ
เลาะอีหลีเฮาก็พามานี่แหละครับ สิรินธรเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งเขื่อน
โอ้โอ้ ปลา
ทั้งพุ่น
นี่โรงเรียนสุพรรณคอย
โอ้โรงเรียนศูนย์พระลานคอย ครูเต๋าครูเต๋า ครูเต๋าน้องนุ่งของเฮาในทีมงาน ที่ อยู่ศูนย์พระลานคอย อันนี้คือ แหนหยังครับจอกแหน
แม่นครับ จอกแห เวียดนาม
อันคือจั่งบัวน้อยนะอันนี้เขาเอิ้นหยัง อืม
โอ้ย บ่จัก
บ่จักชื่อเนาะคือจั่งบัวน้อย มีจอกแหน น้ำสา น้ำบานก็มีเนาะเนี่ย ส่วนมากสิเป็นปลาหยังนี่ได้
หลายครับ หลายอย่าง ปลาตะเพียน ปลากาง ปลา ปลาดู่ก็หลาย ก็มีคือกันปลาดู่
ปลาโดก็มี
นี่ครับ
ใส่หม้องก็ได้บ่
มองครับ ส่วนใหญ่มีแต่มองครับพู้น มีแต่มองเบิดครับ นี่ครับ เห็นเป็นทุ่นเป็นอันนั้นเป็นขวด
ใส่ใจได้แค่มองบ่
<laughs>
<laughs> มาแบบเงียบๆสงบแน่ครับบรรยากาศ ถ้าว่า มื้อหน้าเนาะ ไวๆนี่ล่ะทีมงานเรา
นี่มา
มากันหลายๆ
ซิมลางซื่อครับ
เออ
ทีเด็ดเราอยู่เกาะพู้น
เฮ้ย น่าติดตาม <laughs> มีหยังอยาก เว้ากับอั่นแฟนๆทางช่องเลาะอีหลีเว้าเบิ่ง
ครับ ก็มาเที่ยวได้ครับ แบบบรรยากาศบ้านบ้านเราบ่มีหยังหลายดอกครับ ธรรมชาติเงียบเงียบสงบ หาปูหาปลากิน
ครับ
ครับผม ไผอยาก อยู่ใช้ชีวิตแบบเงียบเงียบ เบื่อในเมืองแล้วก็มาได้ครับ อยากเที่ยวแบบใด ขึ้นเทิงภูบ่ หรือว่ามาเขื่อน มากินจี่ปลาจั่งซี้ ได้ครับ ไปเที่ยวเกาะเที่ยวหยัง ไปกางเต็นท์อยู่หาด ครบครับ
ฮ้วย
มาได้ครับ
ปีหนึ่งนี่ว่าว่าไปบ่ครบเลยเดะเนาะปีหนึ่งเนาะ
แม่นครับ หม้องเที่ยวหลายครับ โขงเจียมโขงหยัง พาไปได้เบิดใกล้บ้าน
แต่เราแบบเคลียร์เวียกงานเราเนาะ มาหาเลาะกัน นี่ล่ะความสุข บ้านเรา จั่งไปสู้ชีวิตกันก็พอแรงล่ะ
แม่น
มาเห็นบรรยากาศจั่งซี้มีแรงตั่วครับ
พักผ่อนหย่อน พักผ่อนหย่อนใจเนาะ
มันมีแรงเดะผมมีแรงซะเดะ
อากาศบ้านบ้าน แม่นครับ
อีหลีเดะผมที่ขี่รถมาแต่อุบลนี่ก็
แม่น
ฮ้วยว่ามันร้อยโลนี่เนาะก็ มันก็ยังมีแรงใจพอพอพอบืนมาได้นะ
อาจสิบ่งามพอปานใดแต่ว่าก็ความสงบ
ครับ
แม่น
ฮ้วย
ผ่อนหย่อนใจเป็น สบายชิลชิล บ่ต้องวุ่นวายกับคนนะครับ
ครับ
บรรยากาศเงียบ พักผ่อน
นี่แหละครับจารแจ้กับทีมงาน
ครับ
เลาะอีหลีของเฮาอีกท่านหนึ่ง
ครับ
คือว่ามื้อหน้าเฮามีโอกาสไปบ้านทีมงานพวกเฮาเนาะก็มีหลายหม้องเนาะ
ครับ
มีหลายอำเภอ แล้วมื้อนี้มามาเล่นนำจารแจ้บ้าน สวนป่าตำบลช่องเม็กอะ เพิ่นก็พามาเบิ่งนี่ล่ะมาเบิ่งเขาเอิ้นว่าริมเขื่อนบ่
เป็นท่า เขื่อนสิรินธรครับ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องฝากติดตามฝาก เบิ่งฝากแชร์ฝากกด Subscribe กดหยังให้กันให้กำลังใจนะครับขอกำลังใจจาก พี่น้องว่าจะเป็น ช่อง YouTube เลาะอีหลีหรือว่าเพจเลาะอีหลีครับ
บ่ไปสัมภาษณ์
มาเบิ่งมาเบิ่งครับ เบิ่งเพิ่นได้ปลาหยัง
เพิ่นอิหยังครับนี่ตีตะกร้อบ่ครับ
แม่น ตะกร้อ
โอ้
ตีตะกร้อหน้าดิน
เบิ่งม่วนเพิ่นได้นะเพิ่นได้ปลาหยัง
ปลาสกลาง
ใช่ครับมีมีตัวอย่างบ่ครับ
พูน ในถุง
พูดๆนะ
ไปไปเบิ่งไปเบิ่ง
ถ่าย
ไปไป
ในถุงแยงถุงปุ่นน่ะ
<laughs> ขายเซ นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งถุงไก่ๆนี่
ครับ
เอาเพิ่นบ่ เบิ่งเบิ่ง
นะครับ
เออ
การบ้านเฮา ปลาสดๆหาไสบ่ได้
อันนี้ปลาหยังแหน่ก่อนนี่
ปลาสกางครับ
พอได้อยู่ตัวนี้
บ่ได้แก้มนี่นะครับมันมาก็ได้
<laughs>
มาแต่บ้านใดครับ โอ้มันทงไก่เฮา
ไก่ๆเนาะ อันนี้เหยื่อบ่ครับ
นี่
เหยื่อหมัก
เนื้อยังคือเก่า
เนาะบรรยากาศมา วันวันหยุดวันอาทิตย์สิ
พักผ่อน
พักผ่อนพักผ่อนก็ได้ปลาเมื่อนำ
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเฮามาจักมื้อ เนาะ
เนี่ยเดี๋ยวทีมงานน้องปีสองเฮา
เออ
ทีมงานเบียดเฮา
ครับเออครับ
มาตั้งแคมป์มานะโอมน้องบิ๊กน้องบิ๊ก
น้องอมน้องอม อมพนา น้องบิ๊กบุญทลิก
คลิก
เออ บิ๊กน้องมากบุญทลิก
แม่นครับทีมงานสัตวศาสตร์เฮา
ครับ เดี๋ยวพากันนัดกันมา
เยี่ยมมายาม
ฟึบนะ
ตั้งหันละ
กินแน่นอนครับ บ่ได้กินเดี๋ยวพาไปตลาด
<laughs> ยามแลงเด้
อิหยังบ่ได้อยู่นี่ก็ตลาดช่องเม็กครับ
ยามแลง แต่ยามแลงแหม
ฮะ
ตลาดกลางคืน
แหมโอ้โอยอันนั้นออกบ่ได้ครับ
ปะเฮา
ไป
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณไอ้ไส้เนาะเป็น มา <laughs> มันหมานเด้อครับ
ครับผม
ครับครับเดี๋ยวงวดหน้าสิมามาเล่นนำอีกครับ ครับ จารแจ้พามาเขื่อนสิรินธรครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามช่อง
ซิมลางเบิ่งครับ
เลาะอีหลี ชาแนล เฮา
ครับผม ครับ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
ทีเด็ดอีหลี
<laughs> ครับ สวัสดีครับ